สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะ วันนี้มีKUBOTA L2000 มานำเสนอครับ เป็นรถบ้านเพลาเดียว นะฮะ ช่วงหลังสวยนะครับ ซีลล้อหลังซ้ายขวามีรั่วซึม ดูบางคุมโคนนะรถค่อนข้าง เนื้อตัวค่อนข้างสวยนะ ยาง เห็นไหมฮะ ยางตั้งเป็นแผงเลย ยาง ดอกเลยเยอะ นะ ก็แห้งดีฮะมีรั่วซึมอยู่ซีลล้อหลัง ยางหน้าใหม่ ยางหน้าใหม่เลยครับ ยางดีสี่เส้นเลยครับ ดอกสูงเลย รถบอดี้สวยครับ นะฮะ36,000 บาทครับ36,000 บาทKUBOTA L2000 20แรง3สูบ เพลาเดียว โอเค เปิดเครื่อง นี่เราขายตามสภาพนะ อันนี้ เนี่ย ตัดให้ดูให้ชม เผาหัวหน่อย 36,000ครับ36,000สภาพพอได้นะ เสียงดังเลยนะพิกัดตรงข้ามปตทชัยบาดาลวิทยาฮะปตทชัยบาดาลปตทลำนารายณ์ ตรงข้ามโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา ดูฮะ เครื่องนี่ไม่มีไอระบายนะ36,000 บาทครับ ลองขายตามสภาพดูคันนี้ เอาปิดอันนี้หน่อย โน่นฝั่งโน้นมาติด นั่นแหละ ยกหางวางหางหน่อย วาง กดลงหน่อย ต้องใช้น้ำหนักถ่วงยก วาง ทำวิดีโอหน่อย เปลืองวิดีโอนะ4 speed 1 2 3 4ลองวิ่งให้ดูหน่อย เดี๋ยววิ่งให้ชมฮะ 36,000 บาทครับ 36,000 บาท เดี๋ยวเราลองวิ่งให้ชม ท่านใดสนใจคันนี้ติดต่อนะฮะ 0822388443 ครับ นุรถไถมือสองฮะ วิ่งเลย ฟังเสียงถอยนะฟังเสียงถอย 36,000 นะ 36,000 บาท เราขึ้นเก็บ มืดแล้วตอนนี้ 36,000เท่านั้นฮะคันนี้ 36,000 บาท ราคาเบาๆนะคันนี้รถ ภายนอกสวยเลยภายนอก รถเนื้อตัวเอี่ยมเกลี้ยงเก่าเลยนะ ไม่ขึ้นหรอกต้องถอยขึ้น คราวเดียวต้องถอยขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้นต้องถอยขึ้น ถอยหลังขึ้นดีกว่าครับสรุปแล้ว เดี๋ยวรอรถมาก่อน โอ้โหแรง 36,000นะครับคันนี้ 36,000 บาท รถ body ค่อนข้างสวยนะฮะ body สวย นี่นะฮะ ไฟหน้าตาไฟครบ ไฟลุงไฟเลี้ยวอยู่นะฮะ บางโคนไม่มีผัว จอดเข้าที่กันฮะ สนใจโทรมาครับ 0822388443 ครับ นุรถไถมือสองฮะ